ยายจ๋าเอ้ย น้องมาอยู่เมืองนอกสามปี ได้อย่างแด่ ได้โรคซึมเศร้าได้โรคเครียดนะประสาทจะกินหัว ทางบ้านก็จี้เอาแต่เงินทางนี้ก็ต้องเรียน นะงานการบ่ได้เฮ็ด อืมขอแต่เงินผัว บางเทียก็ทะเลาะกัน เพราะทางบ้านบ่รู้จักพอเงินเดือนเขาก็ให้ อ่าลูกเขาป่วยก็ต้องส่งเสริม ทีนี้กดกดกด เอาหลานเป็นประกัน ยายจ๋ารู้อันหนูรู้นิสัยของแม่ นะเพราะบ้านมีน้องชายมีหลาน นะคะน้องสะใภ้เป็นลูกสองคนแล้วก็ลูกเขาอีกคนหนึ่งเนาะงานการเพื่อนก็เฮ็ดนั่นน่ะแต่พอกินแต่ว่าก็กินอยู่กับแม่ เงินเดือนหมื่นห้าบอพอ อ่ะ อ่าลูกเจ็บป่วยเติมขอเพิ่มบอพอระยะสามปีมานี่หนูก็เรียนเนาะกำลังจะจบแล้วล่ะ เอองานก็ยังบ่ทันได้เฮ็ด ก็เลยสุดของหัวใจ เหนื่อยแท้หมดแหงเฮ็ดจังใด สาว เหนื่อยนี้นะเฮาก็ต้องลุกขึ้นสู้คือเก่าเพราะมันเป็นภาระของเฮา สาว ผัวเขาถือว่าซอยเขาถือว่าให้ นะก็ถือว่าดีแล้วเฮาต้องลุกขึ้นมา สู้เราเฮ็ดเพิ่มเติมเสริมสามปีมันเป็นจุดเริ่มต้น นะจะโยนภาระปัญหาครอบครัวเฮาทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่ทั้งน้องทั้งลูกทั้งหลานให้กับเขาผู้เดียวบ่ได้ นะคะเหนื่อยแค่นี้อย่าเพิ่งบอกว่าเหนื่อยลุกขึ้นมาทำงานสู้เหนื่อยคูณสองแต่ถ้ามีเงินเข้ามาในกระเป๋าของเจ้าของด้วยการหาได้ด้วยตัวเองจะรู้สึกดีกว่านี้ตอนเนี้ยมันเหนื่อยหัวใจมันบ่ได้เหนื่อยร่างกาย เพราะหัวใจเนาะเออนะคะคิดนำแต่ปัญหาแต่แรงเงินเฮาบ่ถึงอย่าเอาความทุกข์นี้ไปทิ้งให้กับผัวฝรั่งเพียงผู้เดียว นะ ก้าวมาแล้วเลือกเขาแล้ว ที่ฟังนี่ฝรั่งบ่ขี้ร้ายอืมแต่ใจเฮาน่ะมันใหญ่เลี้ยงทั้งครอบครัว อ่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นไปบ่ได้ดอกว่าเขาสิทำให้เราได้ตลอดปีตลอดไปและต้องเข้มแข็งพูดกับครอบครัวให้ได้จัดให้ถูกตั้งแต่แรก คิดยังไงขอถามย้อนเนาะว่าลูกคนเดียวจะเอามาไหมหนูคิดว่าจะเอามาเหมือนกันแต่หนูอยากให้เรียนจบและก็ทำงานก่อนเขาว่างั้นเนาะ อ่าเด็กกี่ขวบละ ตอนนี้เขาเพิ่งจะหกขวบอ่ะยังทันอยู่เนาะอ่านี่สามปีนี้ก็ใกล้จบละลุกเถอะทำงานคู่เถอะเอาลูกมาเถอะนะถ้าเรามองว่าครอบครัวเราเอาลูกเป็นประกันอย่ารอให้ลูกเรายืดยาวไปนานเพราะโตมันจะลำบากเล็กๆแบบนี้อ่ะให้อีกหนึ่งปีหกขวบเจ็ดขวบแปดขวบเก้าขวบก็ยังทันแต่มาเร็วได้เท่าไหร่ยิ่งดีแก่เด็กที่จะปรับตัว นะฮะเรียนรู้อยู่ที่นี่ อ่านะฮะง่ายขึ้น โตมาเรายิ่งทุกข์ จริงถูกนะถูกการที่เราบอกว่าเราอยากมีหลักค้ำประกันของตัวเองมีงานทำก่อนถึงอยากเอาลูกมาแต่บางทีถ้าเราคิดแล้วยืดยาวไปไกลเก็บความทุกข์ไว้นานๆคนที่พังคือเราแรงมันจะไม่ถึงพลังมันจะรอไม่ไหวนะคะเออและก็พูดให้ชัดเจนกับคำว่าครอบครัวคำว่าน้องชาย ให้เด็ดขาด เรามีงบประมาณให้หมื่นห้า จะพอกินพอใช้หรือไม่ มันอยู่ที่คุณอย่าเสริมอย่าเติมอย่างที่พูด เพราะมันจะทำให้เคยตัว คำพูดเราจะไม่ศักดิ์สิทธิ์เลยและหนึ่งสิ่งสำคัญสงสารผัวเจ้าของ นะ เอออย่าให้เขาเหลืออดเหลือทน เขาไม่ได้มั่งมีเราก็รู้ เขามีน้ำใจที่ให้เราและครอบครัวเราถือว่าเธอโชคดี ตัวเองก็ต้องมาสร้างคุณค่าให้กับตัวเองเพิ่มเติมเพื่อไม่ให้เขา เบื่อและอิ่มมากไปกว่านี้สาว นะอันนี้คือบอกตรงๆเลย การลุกขึ้นมาทำงานแล้วยืนหยัดได้ด้วยตัวเองเราจะภูมิใจและยังสร้างคุณค่าความภูมิใจให้กับสามีเราด้วยและถ้าลูกเรามาในข้างหน้า มันก็จะเป็นความปลอดภัยชีวิตคู่น่ะผูกมัดไม่ได้หรอกนะยายจ๋าพูดไม่ได้หรอกนะว่าวันข้างหน้าเราจะอยู่กันยาวไกลหรือจะไปกันรอดหรือจะเกิดปัญหาไหมเราอย่าไปคิดไกลขอ อ่าดูแค่วันนี้ ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ถือว่าโชคดีสามปีเขายังรับผิดชอบครอบครัวทางเมืองไทย นะเออที่เราอ่อนใจเพราะปัญหาเมืองไทยมันสะสมถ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 มให้กับตัวเราและเราก็ ไม่กล้าที่จะไปต่อที่สามี มันก็ต้องปลดล็อกด้วยตัวเอง ปลดล็อกกับการแก้ไขปลดล็อกกับการลุกมาหางานปลดล็อกกับการพูดให้ชัดเจน กับครอบครัวก่อนที่จะบานไป ไปมากกว่านี้บานแบบความทุกข์มันมาจมที่เรา ทั้งๆที่รู้ว่าแรงเราไม่ถึงอย่าฝืน อืมบอกเลยว่าอย่าฝืนยังไงเราก็ไปไม่รอดแต่ถ้าชีวิตคู่เราพังนะ เออก่อนที่ได้ลูกมา คนที่จะเสียใจคือเราหนักยิ่งกว่าเดิม เพราะคนที่คอย พ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานที่รอให้เรารับ support รับผิดชอบเนี่ย เขาไม่ได้มาสัมผัสตรงนี้กับเราอย่าลืม นะเขาต้องการรับในส่วนที่เราช่วยเหลือ ปัญหาที่เราเจอเราเป็น เอาตรงๆทุกคน พูดให้เขาฟังเนี่ย มีใครอยากรับฟังพอห้านาทีมะ ไม่มี พูดจากใจเลยเสียงสูงเลยนะไม่มี เหมือนยายจ๋าก็เหมือนกัน ไม่มีปัญหาเราใครอยากฟัง นะมีแต่ปัญหาเขาที่หนัก อยากให้เราฟังและอยากให้เราช่วยเหลือ แก้ไข ด้วยคำว่าเงินเงินเงิน ถ้ามีพอบอกเลยสนับสนุนช่วยเหลือครอบครัวเนี่ย ถ้าไม่ทำให้เดือดร้อนทำนะจัดแจงให้ถูกแบ่งปันให้เป็นสัดส่วนและต้องมีเหลือ support ตัวเองทำดีเราก็จะภูมิใจในตัวเอง เหมือนกับยายจ๋าทำกับครอบครัว พี่น้องปีละนิด นะเสริมเติมไปเรื่อยๆแต่ส่วนหนึ่งต้องมี support ตัวเอง เราจะมีความสุขเราจะมีความภูมิใจเราจะมองย้อนหลังกลับไปบ้านเราแล้วโอ้โหฉันเก่งนะ นะ เออ และหนึ่งสิ่ง อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร อย่าไปเอาคำพูดแม่ที่เปรียบเทียบกับคนอื่นมาใส่ใจ เราจะต้องบึนต้องลุกต้องสู้จนตัวเองเข้มแข็งและยืนได้ด้วยตัวเองซะก่อน แล้วค่อยก้าวไปทีละ step สาวเชื่อยายจ๋า มาแรกๆทุกข์ใจกันทุกคน ยายจ๋าโชคดีมาสมัยก่อนยี่สิบสามปีที่แล้วเขาไม่บังคับเรียนเนาะ ยายจ๋ามาถึงยายจ๋าได้ทำงานยายจ๋าไม่เอาภาระครอบครัว ไปให้ ผัว ยายจ๋าไม่ได้แบกพี่แบกน้อง ส่งเสียเป็นรายเดือนแต่ยายจ๋าให้แม่กับพ่อนั่นคือพื้นฐานขั้นต้นการช่วยมันต้องเป็น step อย่าคิดเลี้ยง เฉลี่ยรายเดือนให้กับพี่กับน้องลูกหลาน เหมือนกับให้กับพ่อแม่เพราะพ่อแม่เนี่ยเราต้องดูแลเขายันตาย นะทดแทนคุณย้ำไม่ทำให้เราเดือดร้อน แต่ถ้ามีพ่อแม่ที่กอบโกยเงินจากเราเอาลูกเรามาเป็นประกัน เพื่อลาก เอาไปกอด อีกครอบครัวหนึ่งก็คือครอบครัวน้องชายลูกหลานเมียน้องชายโดยทำงานไม่เป็นการเป็นงาน อันนี้คุณเห็นชัด ตั้งแต่เริ่มต้นทั้งๆที่คุณยังไม่มีแรงทำเอง แล้ว เจ้าของเรื่อง จะไม่ใจเข้มแข็งลุกขึ้นมาตัดตอนแต่งให้มันถูกตั้งแต่แรกเหรอ ถามหน่อยเถอะในเมื่อเข้ามาในช่องยายจ๋าพูดคุยทุกเรื่องราวแล้วดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นหนูเพิ่งเริ่มดีละเห็นละชัดเจนละเคลียร์เลยตั้งแต่แรกนะแล้วเดี๋ยวก็ดีเองเพราะเรื่องแบบนี้ผ่านกันหมดทุกทุกคนเจอกันทุกทุกคนอืมบางคนอาจจะใจอ่อนมาสิบปีอ่ะกว่าจะเข้มแข็งได้บางคนใจเด็ดเผ็ดจริงดัดตั้งแต่แรกก็จะโล่งใจและภูมิใจ นะคะลองเลือกเอาว่าตัวเองจะทำยังไง อย่าเจ็บความทุกข์จมปักอยู่แต่ตัวเอง เพราะหนึ่งสิ่งปัจจัยสำคัญเรามีลูกที่เราจะต้อง ดึงเขามามีอนาคตที่ดี ให้ได้นะคำว่าหัวอกคนเป็นแม่และหน้าที่ของลูกอย่างเรา ก็ดูแลพ่อแม่นะ เท่าที่เราทำไหว แค่นั้นจริงๆถูกไหมทุกคนแม่แม่ป้าป้าเสริมเติมให้กับยายจ๋าด้วยนะคะ